สนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงความสวยดื่มได้เซเป้บิวตี้ดริง
มาถึงเขาก็เอาบทมาวางเอาไปที่ไหนเขาก็ไม่ทำ คุณไม่มีประสบการณ์เลยอะแล้วอะไรที่จะทำให้คุณคิดว่าคุณ จะทำงานหนังแต่ผมมีความเชื่อว่าผมทำได้ครับ
จะทำหนังได้
กลับมาเราก็ไปหาคนที่อยู่ในวงการพวกพี่ๆในวงการอ่ะช่วยหาเบอร์ของคุณวิสูตรให้หน่อย
สมัยนั้นคุณวิสูตรนี่ทำไทยเอนเตอร์เทนเมนต์
สมัยนั้น ได้เบอร์มาแล้วก็โทรถามคุณวิสูตรคุณวิสูตรครับผมชื่อยุทธเลิศนะคุณวิสูตรยังให้การสนับสนุนหนังไทย
อ๋อเราเราเรากะว่าเราต้องใส่ป้อนเขาก่อนอย่าให้เขาตั้งตัวได้
ต้องไปกันใช่ คุณวิสูตรยังให้การสนับสนุนหนังไทยอยู่ว่า คุณวิสูตรคงงงๆอ่ะเออให้ครับให้ เอาโอเคเขาก็นัดนัดมาเจอ
เป็นไงทันทีที่เขาบอกว่าได้
เออเราเลือกคนถูกแล้วแต่แบบมาอีกทีเราจะเอาอะไรไปเสนอเราก็เลยกลับไปที่บ้านก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเราก็ไปหยิบพวกสไลด์ที่เก็บมาตั้งแต่ปีหนึ่งเสร็จปุ๊บเอาเข้าเครื่องฉายแล้วก็เอาเพลงมาประกอบตอนนั้นใช้เพลงประกอบของอัศนีวสันต์รักเธอเสมอแล้วก็กดเครื่องฉายสไลด์ประกอบเพลงซ้อมให้เข้าจังหวะจนแบบคิดมั่นใจแล้วว่า
ดีใจสิ
ได้แล้วก็มาถึงวันนัดก็ขึ้นลิฟต์ไปช่วงกดลิฟต์ขึ้นไปแวบนึงคือกลัว คนที่ดูเราทำงานเห็นตอนนั้นคือเขาก็ไม่กล้าห้ามคือ มันงี่เง่าอ่ะคือมึงยกเครื่อง
เครื่องฉายสไลด์
เครื่องฉายสไลด์กับเครื่องเสียงที่มันมีสองลำโพงอ่ะ คือ
โอ้โหใหญ่นะพลุงพลังเลยนะ
เออมันใหญ่ไงคือแล้วมัน
<laughs> เจอใครในลิฟต์นี่แบบว่าเอ้ยนี่มันมาทำอะไรวะ
มันดู เออคือเออคือเออคือถ้าเปิดออกไปมันคงเป็นภาพที่ทุเรศอ่ะคือแต่แบบมันกลับไม่ได้แล้วลิฟต์มันเปิดแล้วแหมก็อ้าวคุณต้อมมาแล้วเหรอครับเชิญข้างในครับคุณวิสูตรก็มากับโปรดิวเซอร์หนึ่งคนแล้วเขาก็เข้ามาอ่าคุณวิสูตรไม่ต้องพูดอะไรนะดู <laughs> อย่างเดียวเราจำหน้าเขาในตอนนั้นได้พี่นั่งกดสไลด์รักเธอเสมอรักเธอฉายเสร็จปุ๊บอึ้งเลย ช่วยอธิบายหน่อยนะคุณคุณจะมาทำอะไรผมจะมาเป็นผู้กำกับไงแล้วคุณคุณเรียนมาไหมเรียนจบจริงหรือเปล่ามีปริญญาบัตรไหม <laughs> คือไม่รู้เขากลัวอะไรอ่ะเออ
เป็นผมก็กลัวแล้วอยู่ดีมีคนหิ้วอะไรมา
เออเราเออตอน
รู้จักก็ไม่รู้จัก
เออมีงานไหมมี showreel ไหมมีมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหนังไหมมันมันไม่มีอ่ะคุณไม่มีประสบการณ์เลยอ่ะแล้วอะไรที่จะทำให้คุณคิดว่าคุณ ครับจะทำหนังคือเราก็ตอบตรงๆเราบอกแต่ผมมีความเชื่อว่าผมทำได้ครับเรารู้ว่าคุณวิสุทธิ์ไม่เชื่อ
จะทำหนังได้ คุณวิสุทธิ์คงบอกว่าไอ้แค่ความเชื่อของคุณแล้วผมจะรู้ได้ไงผมลงทุนไปแล้วหนังคุณจะขายได้ได้ยังไง
เออคือ เออ ใช่แล้วเขาก็ถามว่าเอาเอางี้ละกันถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้เนี่ยคุณคุณไปช่วยเขียนเรื่องมาให้ผมดูหน่อยสิว่า เรื่องมันเป็นยังไงเรานี่ดีใจละเฮ้ยแสดงว่าเขาสนใจเราเรากลับไปเริ่มเขียนเป็นครั้งแรกที่เริ่มพิมพ์ดิด จนได้เป็นเรื่องย่อของหนังแล้วชื่อเรื่องว่ารักเธอเสมอโอ้โหเขียนเสร็จนี่กรี๊ดมากที่มันดีมากๆส่งไปให้คุณวิสุทธ์แล้วคุณวิสุทธ์ก็โอเคอีกอาทิตย์นึงมาเจอกันมาถึงเขาก็เอาบทเรื่องรักเธอเสมอวางเอาไปที่ไหนเขาก็ไม่ทำ มันเจ็บจี๊ดเลยนะมันเหมือนการตบหน้ากันอย่างแรงเรื่องแบบนี้น้ำเน่าหนึ่งชายสองหญิงใครเขาดูกันเขาดูแต่หนึ่งหญิงสองชาย
<laughs> จะมันหนังอะไร
เออเออคุณวิสุทธ์ไปเอาอะไรความเชื่อแบบนี้มาจากไหนถ้าคุณคิดว่าคุณทำหนังได้เนี่ยเอางี้คุณไปเขียนทรีทเมนต์มางงดิตอนนั้น
ไม่
ทรีทเมนต์คืออะไรโปรดิวเซอร์ที่นั่งฟังเดินมาตบไหล่ ผมไม่เคยเห็นใครกล้าเท่าคุณเลยเอางี้นี่คือทรีทเมนต์ที่ดีที่สุดของไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ผมให้คุณไปดูเป็นตัวอย่างนี่คือดีที่สุดแล้วเหรอ
อืม
อ๋อคือความคิดว่าตัวเองเจ๋งเนี่ยถ้าคิดอีกแบบหนึ่งนะโอ้โหเราจะเขียนได้ดีเท่ากันเราจะแย่เลยนะนึกไหม
แต่อารมณ์ในใจนี่คือ
อารมณ์นั้นอ๋อนี่ดีแล้วเหรอเออ
คิดว่า เรามีของ
ใช่
เราเราเหมือนเรามีของที่ดีกว่านี้เราคิดว่าในใจว่าอย่างนั้น
ใช่เรากูเขียนได้ดีกว่านี้แล้วก็กลับไปกลับนิวยอร์กเข้าไปในร้านอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านไปเขียนบทไปอ่านไปเขียนบทไปได้ detail เรื่องจนหมดเป็นหนังชื่อเรื่อง O Negative แล้วก็ส่งบทกลับมาให้คุณวิสุทธิ์ ตอนอ่านบทสิคุณผู้ถ้าหนังเรื่องนี้ได้ทำคุณวิสุทธิ์จะเป็นคนแรกที่ไปยืนต่อแถวดูหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ดีมากโอ้โหผิดจากหน้ามือเป็นหลังมือเรานี่แบบนั่งยิ้มเลยแล้วตกลงคุณวิสุทธิ์จะทำครับไม่ทำฮะ คืออะไรนะคือมาหักมุมกันทำไมอ่ะคือมันไม่น่าทำตรงไหนทำก็เจ๊งเราอย่ามาเสียเวลากันเลย แล้วก็ถือบทออกมาหลังจากนั้นแล้วก็ต้องไปที่อื่นละอ่านหนังสือมาเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าถ้ามีคนปฏิเสธคุณน่ะร้อยคนคุณก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นเพราะคนที่จะให้เงินคุณมันมีแค่คนเดียว
ก็คือไม่มายเลยตอนนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณวิสูตรไม่ให้เนี่ย
ก็ไม่ได้สนใจอ่ะคือก็ก็เริ่มคนใหม่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำหนังได้เราก็ต้องเราก็ต้องอ่าเราก็ต้องต้องหาวิธีทำมากๆเราไม่ได้มองด้านลบเลยว่าต้องท้อหรือว่าอะไรแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังมีหลายอย่างที่เยอะมีความสามารถบางอย่างเยอะกว่าที่เขามี
ทำได้สิอืม เป็นคนมองโลกในแง่บวกนะ
เขายังทำได้แล้วทำไมเราทำไม่ได้จนสุดท้ายหนังเรื่อง O Negative ได้ทำที่แกรมมี่ฟิล์มแต่ว่าโดยประสบการณ์ของเราความอ่อนต่อจังหวะจากโคนหรือว่าอะไรเนี่ยบทถูกมีคนอื่นเอาไปทำแทนเราก็ไม่สามารถกำกับบทนั้นได้เราก็เลยจะต้องเคว้งออกมาตอนที่ไม่ได้ทำหนังเรื่อง O Negative เนี่ยก็เรียกว่างานก็ไม่ได้ทำเพราะเราเราไม่ยอมจะทำอะไรเลยเราจะทำหนังอย่างเดียวทุกคนก็สงสัยว่าหากินยังไงก็คือยืมเพื่อนอ่ะอยู่อยู่ที่สีลมอยู่บ้านแม่เพื่อนอยู่กินฟรีอ่ะมีคนบอกว่าเหมือนอยู่ในคุกอ่ะมันเป็นห้องเล็กๆมันซอมซ่อมาก คือณเวลานั้นไม่ได้แคร์ว่ากูจะนอนยังไงนอนกับพื้นอ่ะ เขียนบทอยู่ตรงไหนก็ได้คือคือมันไม่ได้สนใจแล้วเวลาเขียนนี่มันมันปิดโลกไปหมดแล้วสรุปแล้วสองปีกว่านี้เป็นเงินเกือบสองล้านอ่ะที่ยืมใช้เงินเขาไปแล้วเขาจดจดไว้แล้วเราก็โอเคโอเนกาทีฟไม่ได้ทำไม่เป็นไร มือปืนโลกพระจันทร์ไปหาทุกสตูดิโอในประเทศไทยไม่มีใครเอาแต่พอราเชนเอาไปทำปุ๊บกลายเป็นหนังร้อยล้านอ่ะ
สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย
ไปหาทุกสตูดิโอในประเทศไทยไม่มีใครเอาไม่มีใครเชื่อว่าตลกขายได้ในเมือง มีโปรดิวเซอร์หลายคนดูตัวอย่างดูหนังแล้วเจ๊ง แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มคิดโปรเจกต์ใหม่ตอนนี้เราไม่เขียนเป็นบทแล้วเราเขียนเป็น standee นั่งวาดเองนั่งทำเองเราไม่ขายบทแล้วเรื่องนี้เราขายคอนเซปต์คือคอนเซปต์คือเราจะเอาตลกมาเล่นนำไปหาทุกสตูดิโอในประเทศไทยไม่มีใครเอาไม่มีใครเชื่อว่าตลกขายได้ในเมืองไทย
นี่คือหนังในอนาคตที่กำลังได้ร้อยยี่สิบ
อ่าคือ เขาไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้กันอันนี้ไม่มีใครรู้
กำลังจะเอาเงินร้อยยี่สิบกว่าล้านไปยื่นให้คุณเนี่ยคุณไม่มีใครเชื่อเลย
นะคือ คือวันหนึ่งราเชนลิ้มตระกูลที่ทำงานอยู่ อาร์ เอส เปิดบริษัทอาวองราเชนก็เออนัดมาคุยเราก็เลยหยิบตัวนี้ตั้งขึ้นมาโป๊ะ เรามีโปรเจกต์นี้อยู่เออน่าสนใจโปรเจกต์มันขึ้นเริ่มด้วยแค่คำว่าน่าสนใจแล้วก็เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อเป็นมือปืนโลกพระจันทร์ มีโปรดิวเซอร์หลายคน